สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเก๋อีกแล้วนะคะ คุณครูเก๋จะมาสอนเด็กๆนะคะ ในเรื่องของครอบครัวสุขสันต์นะคะ สัปดาห์นี้เราจะเรียนในหน่วยของครอบครัวสุขสันต์กันค่ะ ครอบครัวนะคะก็หมายถึงการที่คนเรานะคะอยู่ร่วมกันนะคะ มากกว่า2คนขึ้นไปนะคะ บางครอบครัวก็อาจจะอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ ที่มีทั้งคุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยาย บางครอบครัวก็อาจจะอยู่แค่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกอย่างนี้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนในเรื่องของโครงสร้างครอบครัว แล้วก็บทบาทของบุคคลในครอบครัวนะคะ คุณครูเก๋ก็มีเพลงสนุกๆนะคะ มาฝากกับนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ
พ่อคุณแม่ คุณตาคุณยาย พี่น้องมากมาย เป็นสุขจริงนะ มีทั้งปู่ย่าลุงป้าน้าอา ครอบครัวหันษา ครอบครัวฉันเอง คุณพ่อคุณแม่ คุณตาคุณยาย พี่น้องมากมาย เป็นสุขจริงนะ มีทั้งปู่ย่าลุงป้าน้าอา ครอบครัวหันษา ครอบครัวฉันเอง
โครงสร้างของครอบครัวเป็นยังไงกันนะ โครงสร้างของครอบครัวก็หมายถึงจำนวนสมาชิกที่มีอยู่ในครอบครัวนั่นเองค่ะ ที่บ้านของเด็กๆ ในครอบครัวเด็กๆ มีใครกันบ้างเอ่ย ตัวอย่างที่คุณครูจะยกให้เด็กๆดูในวันนี้นะคะจำนวนโครงสร้างของครอบครัวก็จะมีดังนี้ค่ะ คุณปู่ คุณย่า คุณปู่และคุณย่า ก็คือคุณพ่อและคุณแม่ของพ่อเรานั่นเองค่ะ คุณตา คุณยาย คุณตาและคุณยาย ก็คือคุณพ่อและคุณแม่ของแม่เรานั่นเองค่ะ ส่วนตัวเรานะคะ ก็สามารถที่จะมีพี่ชายน้องชาย หรือว่าพี่สาวน้องสาวได้เช่นกันค่ะ ทุกคนในครอบครัวนะคะ ก็อาจจะมีจำนวนมากมายแตกต่างกันไป แต่ที่ทุกคนสามารถมีได้ในครอบครัวก็คือความรักและก็ความสามัคคีค่ะ บทบาทและหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัว บทบาทหน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวนะคะ อย่างเช่นตัวเราต้องคอยดูแลช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ เช่นปฏิบัติยามที่ท่านเจ็บป่วยค่ะ และหน้าที่ของทุกคนในครอบครัวนะคะ ก็คือการช่วยกันทำงานบ้านค่ะ การมีส่วนร่วมร่วมกับครอบครัวนั่นเองค่ะ ครอบครัวจะมีความสุขนะคะ ถ้าทุกคนในครอบครัวมีความรัก ความห่วงใยซึ่งกันและกัน ดูแลช่วยเหลือกันนะคะ ครอบครัวก็จะมีความสุขมากเลยค่ะ เด็กๆมาทำแบบฝึกหัดกันเถอะค่ะ ให้นักเรียนจับคู่ภาพที่เหมือนกันค่ะ ภาพแรกคุณปู่คุณตา เหมือนกับภาพไหนคะ ถูกต้องค่ะ ภาพที่สองภาพคุณพ่อ ภาพไหนคะ ถูกต้องค่ะ ภาพที่สามภาพคุณแม่ นักเรียนคิดว่าภาพไหนคะ ถูกต้องค่ะ ภาพสุดท้าย ภาพคุณย่าคุณยาย นักเรียนคิดว่าภาพไหนคะ ถูกต้องค่ะ นักเรียนเก่งมากๆเลย ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ ในหน่วยของครอบครัวสุขสันต์นะคะ เด็กๆสนุกกันไหมเอ่ย เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ เนื้อหาที่คุณครูให้ในวันนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูเก๋ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูเก๋ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย